الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ربي زدنا علما نافعا. หน้าที่28นับจากข้างหลังบรรทัดที่8หาตาม Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersurat pada pintu syurga. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam และท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวไว้อีกว่า และท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวไว้อีกว่า หะดีษต่อไปว่า tersurat pada pintu syurga ไปเชื่อม pintu syurga tersurat pada pintu syurga จะถูกเขียนไว้หน้าประตูสวนสวรรค์ว่า จะถูกเขียนไว้ หน้าประตู สวนสวรรค์ไว้ว่า จะถูกเขียนไว้หน้าประตูสวนสวรรค์ไว้ว่า Hei syurga, engkau haram atas orang yang gigir. ไปเชื่อมyang gigir ไปเชื่อม gigir. โอสวรรค์เอ๋ย เจ้าจงอย่าให้ข้าวมาเป็นอังคาด คนที่ขี้เหนียว โอสวรรค์เอ๋ย เจ้า จงอย่าให้ข้าวมาเป็นอังคาด คนที่ขี้เหนียว คนขี้ฉิดนะ ครับ โอสวรรค์เอ๋ย เจ้าจงอย่าให้ข้าวมาเป็นอังคาด กับคนที่ขี้เหนียวคนที่ขี้ฉิดนะ นาสวรรค์ต้องเขียนหน่อยนะ ครับใครที่ขี้ฉิดไม่เคยออกซากาตตอนอยู่ดุนยารวยแล้วรวยเอารวยเอาแต่ว่านั้นแหละซื้อรถไม่รู้กี่สิบไม่รู้กี่คันเค ปีหนึ่งผ่อนได้เป็น ปีหนึ่งนั้นค่าประกันนั้นเป็นหมื่นออกได้แต่ว่านั้นซากาตไม่ออกกี่จิตกี่เหนียว นะครับคนแบบนี้นะหยายคาสวรรค์เลยพวกขี้เหนียว บางคนรวยนะ รวยแต่การเลยรวยเอาผ้าตัวเองรอดแต่ไม่เห็นไม่ช่วยเหลือพี่น้องนี่เมื่ออย่างกุรบันนี่ลองแลตะ ถ้าเรารู้ว่าเรามีตังเราทำมาเลยปีนึงลูกเมียเราทำพอมันเลยต้องไปห้าคนเดียวเขาไม่ทำที่นั่นเอาเบียร์ออกฉักไปเลยนะลาซ่องเบิ้ลกาวซ่องเบิ้ลแปดหัวตัวนะ ไปห้าคนมาเลยในตรงนี้คนอยากจะไปสอบถามเลยนี่ อันนี้มาว่านี่บ้านต้นนี้ได้ทำเคยทำกุรบันมาตั้งแต่ต้นอายุมาเกิดมาจนกระทั่งถึง70 ปีแล้วนี่ตึงเคยได้ทำมาถ้าแกว่าเราไม่มีตังค์ทำสักปีเลยหานั่นแหละไปห้าก็ไปนั่นแหละเอาตังค์ไปซะดักก็ไปห้ากุรบันให้เขาทำไปเลยหานั่นแหละเขาเรียกว่าคนใจบุญไอ้นี่ไม่คนรวยรวยกันแต่เองนะครับไม่ไปห้าเผื่อนเลย การซะดะกะดีๆคือการที่เราช่วยเหลือเนี่ยไปห้าข้อทำกุรบันนะ นายอ่ะไปห้าคนจนนะใครไม่ได้ทำที่บ้าน ในโลกนี้ทั้งหมดนะคือให้ได้ทำทุกคนเผื่อวันเกียร์มาก็ได้มีภานะได้เคกันนะก็ช่วยเหลือวันเกียร์มานะการทำซะดะกะดีๆไอ้ไม่นี่ไม่เคยคิดที่ไปช่วยเพื่อนเลยเห็นไหมอ่ะเนี่ย นบีว่าสวรรค์อัลลอฮ์จะเขียนนะประตูสวรรค์นะเนี่ยเอาคนขี้ฉิดมาซึ่งเรานะฮัดเป็นคนใจบุญบ้างไปในมาในตู้บริจาคอย่างนั้น เบียร์นะบาทหนึ่งให้ได้ยอดฮัดยอดตรงไหนมีตู้พบตู้นั้นยอดอย่าขี้ฉิดนะ Dan orang yang meninggalkan zakat และคนที่ไม่จ่ายซะกาต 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 จะไม่ดี คนไม่จ่ายซะกาตนี่นั้นใหญ่ขาสวรรค์คนกี่ฉิด ประตูสวรรค์เขียนไว้นั่นชื่อเรานั้นมีจอโปรเจคเตอร์ติดประแกงเลยนะ Dan orang yang dayus อันนี้อันตราย dayus อย่างไรเดี๋ยวก็จะแปลความไม่ Dan orang yang dayus และคน นะคนที่ dayus คนที่มี dayus อะไร dayus เดี๋ยวก็ไปอีกทีนึง และคนที่มี dayus Iaitu อะไรอ่ะคือ mengetahui akan isi rumahnya berzina ไปเชื่อม berzina rumahnya berzina ไปเชื่อมนั้น ผู้ที่รู้ตัวว่า คนในบ้านของตัวเอง ผู้ที่รู้ตัวว่าคนในบ้านของตัวเอง กระทำซีนา ผู้ที่รู้ว่า คนในบ้านของตัวเองกระทำซีนา ผู้ที่รู้ว่าคนในบ้านของตัวเองกระทำซีนานั่นแหละดายุส Maka ia diam ไปเชื่อม ia diam ดังนั้นเขาไม่หักห้ามเลย ดังนั้นเขาไม่หักห้ามเลยไม่แรงไม่เตือนไม่นึกไม่หวาอะไรเลย นะครับโรนี่ว่า ลูกสาวเรานั้นคุณผู้ชมบางคนเป็นป้านะ สมมติว่าอัสนาวีมีลูกสาวอ่ะนี่ อัสนาวีโรนี่ว่าลูกมันนี่ไปเขาเรียกไปเดผับนู่นไปค่ายตัวอะไรประมาณนั้นเลย ลูกมันนั่น แล้วรับมาบ้านนั้นบอกรับมาบ้านนั้นทุ่งยางนี่ในเปล่าต่างนั้นลูกในเปล่าต่างลูกสาวมันก็ลุยมัน อัสนาวีฮานี่อะไรโลกนี่ทุ่งยางหมากแรกเนี่ย นะครับ ลูกสาวว่า ลูกทำงานนี่ป้าเอ้ยได้ตังค์ดี คืนนึงได้หลายบาท คืนนึงคนนึงนั่นโรไม้ป้าโรไม้อ่ะได้ 5,000 บางที่เป็นเบิร์นนะครับ ถึงอัสนาวีว่าจริงนะโลกโอ้ได้ตังค์ดีเนาะโลกทำงานนี่เนาะนะครับเอาป้าเดี๋ยวป้าเอาไปสัก8,000เดี๋ยวโลกเอา2,000ให้แบกตังค์อะไรนี่เห็นไหมอ่ะซึ่งอัสนาวีนะไม่ห้ามไม่แรงเลยไม่มัวเลยนี่เขาอยากได้ยุสเขาได้ยอมให้คนในบ้านของตัวเองนั้นทำซีนา เห็นไหมอ่ะแบบนี้นั้นนบีว่าสวรรค์นั้นอย่ามาข้าวเลยหยิกออกคุณแบบนี้หาจะไม่ดีเรารู้ตัวว่าน้องสาวเรา นะครับหรือว่าพี่สาวเรานั้น นะครับเรารู้นี่ว่าในบ้านเรานั้นทำซีนา นะครับรู้ตัวดีนั้นเราก็ไม่ห้ามเราก็ปล่อยมันไปนะเขาเรียกว่าเมลาวจะไม่ดีซึ่งกับเมียก็เหมือนกันเลยบางทีบางคนรักแรงเลยในเมียนะแต่มารู้เมียนั้นไปกอบชูไปทำซีนากับคนอื่นก็ไม่ห้ามไม่แรง บางทีพาผู้ชายคนนั้นมานอนในบ้านนะครับ นู่น นะครับเพราะว่าเช้านั้นเราไปแล่บนโพงนู่นนะครับเหนือกมดยังเพนที่ว่าเต็มมดเห็น นั่นแหละโรตัวไปนานเล่นมาเราไม่แรงไม่ห้ามจำไม่ดีต่อให้รักผือก็ตามเอ้ยอย่าไปมัวเด้อหยิกมันไปเลยเราไม่เอาเลยตอละเลยไปซ้ำตอละไม่อยู่ด้วยเลยไป กับมึงอยากติไปห้าคนเลยก็ไป เห็นไหมอ่ะไม่ต้องไปปั๊มด้วยยิ่งไปนั้นนั่นจบเลยแหละเรานั่นติดตกนักต่อไปสวรรค์นั่นไม่ได้ข่าวตกเคียนหน่อยนะประตูสวรรค์นู่นน่าต้องระวังให้ดีถ้าเราโรน้องสาวเราตัวซับมาสำคัญที่สุดนั่นแหละเราไปแล่เปิดแล่พอเปิดไปแล่ปั๊บฮ่านี่มันไปท้ายนั่งคนจน นะครับ นี่ไปเปิดแล่ตัวซับของพี่สาวเราเฮ้ย นี่พี่สาวนี่ เห็นอยู่เล่นนั่งคนจนกับผู้ชายคนนั้นที่ไหนวะนะครับเห็นชัดเลย น้อยอ่ะท้ายในตัวซับเต็มๆเลยฮะนี่บ่งบอกว่าเอ๊ะมันต้องไปทำงานนี้แน่นอนเลยเห็นไหมอ่ะหาถึงนั้นแหละเราไม่ห้ามเราไม่แรงเลยจำไม่ดีคนนี้นั่นนบีบอกว่าทกเขียนประตูสวรรค์มาแล้วปะคนที่เป็นปะนะ นะครับคนที่เป็นปะคนที่เป็นพัว นะครับหาได้ไงจำไม่ดีข้ออะไรอ่ะเดยุสนั่นแหละข้ออย่างเดยุส เวลาก็ท้างมาคนเดยุสคือใครอ่ะนะครับคนที่เรายินยอมให้ก็ไปทำซีน่าไงนะครับบางทีเพื่อให้ได้ตังค์ดีเอาลูกสาวไป ให้ไปไข้ตัวนั่นไงอันนั้นนักกันไปเลย นะครับ พาลูกสาวตัวเองไปไข้ตัวไปนี่นั่นแหละนั่นก็เดยุส ยอมไงเพื่อจะแลกเอาตังมา ให้ไปเป็นโสเภณีค่ายเพจจบแล้วนะพอได้ก็ได้ยุสนบีว่าสวรรค์นั้นตกเขียนตังไว้เลยคุณแม่นี้นั่นนะกลับได้ไม่ตอบาตา แรงเลยพอตึงไปเห็นในตัวซับนี่น้องสาว ฮะ เลยนี่มึงไปพอกับใครอ่ะแต่น้องสาวเลยว่าโอ้ นะครับน้องทำงานนี่เองบังเอ้ยเนี่ยทำงานแบบนี้เองนะได้ดีนะคืน100 บาทนั่น นะครับเดี๋ยวบางที่ซื้อตัวซับมาเดี๋ยวน้องซื้อให้ไอ้เด้หมอพอแรกเรื่องตาเดี๋ยวถ้าเลยทดสอบอีมานได้เลยทดสอบได้เลยบางที่เอาไอโฟนมาอ่ะเดี๋ยวน้องซื้อให้เดี๋ยวคืนนี้หลังจากเรามาจะทำงานเดี๋ยวบางน้องซื้อให้เลยอันนั้นน้องสาวเรานะครับ ถ้าคนเดี๋ยวมีอีเมลอ่ะเอ้ย โอ้มึงทำงานนี้ได้ตังค์ดีซ่าซื้อตัวซับให้คุณด้วยพลาดเลยพลาดเลยให้น่ายินยอมเลยแต่ถ้าคนมีอีมานอ่ะ มึงนี่เนาะมาโรยนะพิษลักษณะทำซีนาอันนะครับเลิกเลยอย่าไปมั่วนะแม่นี่กูไม่เอาตังค์มึง ตังอุบาทกูไม่เอาตังฮารัมตังฮารัมยาดาไม่เอานะครับไม่ต้องเอามาซื้อให้กู นะครับแต่มึงก็เลิกเลยอย่าไปมั่วเอ๊ะแต่ถ้าเราเอามาแล้วซื้ออันนั้นเรายินยอมไปแล้วจำไม่ดี นั่งไงคนในบ้านนั้นทุกหมดเลย ทุกมัดแต่ว่ายินยอมมันสวรรค์นั้นไม่ได้ข่าวเลยไอ้นี่คือบ่งบอกว่าเพื่อสิ่งที่เราต้องระวังตัวไว้สักวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปักชื่อเราติดไปหน้าสวนสวรรค์เลยติดแข้งไว้เลยนี่กลุ่มที่สามกลุ่มแรกคนขี้ฉิดคนไม่เอาซะกาตคนจะเป็นคนดายุสยินยอมไงน่านักอย่างนี้ยุคสมัยนี้นั่นโดยเฉพาะพ่อแม่นั่นซึ่งยิงไอ้แบบนึงล่ะไอ้โบไอ้โลกชายจะเป็นตุ๊ดนะ ไอ้นั่นนักแรงไอ้นั่นโบเลยว่านักแรงเลย นักเตะสุดแล้วไปนั่นโลกชายไปนั่น นะครับยอมอย่างนั้นอันนั้นก็ซีนากันล่ะนั่นก็ทางกันก็เหมือนกันนั่นแหละบางคนโลกชาย ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนในเพื่อนนั่นก็เป็นเมลาวให้นะครับอีกตอนนึง นะครับเห็นไหมอ่ะพาไปพบผู้ชายตรงนี้เห็นไหมอ่ะอันนี้ก็ไปแล้วนะครับกินดับแข้งวัวกินได้แค่นะครับ <laughs> นั่นไง จบเรื่องนี้ถึงงานนั้นเลยพอแล้วเนี่ย ยิงไปพบกับโบฟ้าไอ้นู่นอุบาทนั่งเด่นก็ไปเลยได้ตังค์ดีละยังไงนะเขาแต่ว่ามันมีโบนะครับโบแต่ชอบเพจเดียวนั้นโบอยู่สมัยนบีลดมาเลยล่ะซึ่งตอนนี้นะจำไม่ดีได้รัฐบาลไหมนั้นนะครับเขาเรียกว่า โบส้มรถเพจเดียวนั้นที่ตกกฎหมายแล้ว จะมาเลยยกมาเลยจำไม่ดีนะว่าอะไรวันนั้นเขาห้าเสียงไว้อ่ะ โบผักที่ได้ห้าเสียงไว้เลยอ่ะนะครับนะโบเพจเดียวนี่สร้างมาส้มรถได้ต่อไปเขียนไปนั้นเลยซึ่งสุราก้าวหน้าเลยมานั่นข้องเด็กพิษลักษณะไป นะจำไม่ได้ไอ้นั่นแหละเขาเรียกพิลักษณะไปซึ่งตอนนี้ออกมาแล้วเมื่อเรียกว่าซื้อนี่ครูไปหนังเลยในเฟซ ไปล้างในเฟซนั้น ตกลงว่ามันลบมาห้าคนมุสลิมเราพวกนี้มันเยอะยังไง คนแค่เราเองนะครับอีกคนนึงนั้นผูกหมวกใส่เสื้อซ้ำปลาแบบนี้แหละ นะครับและอีกคนนึงใส่กางเกงขาสั้นแต่ว่าดัดฟัน นะครับ ซึ่งมันจะก็จะลง story มา story ก็ว่าซึ่งก็กอดเพลแล้วก็จูบนะครับ ชายต่อชายนี่ไอ้หนูผูกหมวกใส่เสื้อโตมันเยอะเลยแล้วนั่น นะเขียนนะเผื่อเขียนนะบนว่านะครับเรากำลังรอคอยนะครับ ให้ถูกกฎหมายเห็นไหมวันนั้นเลยมันเขียนว่าเรากำลังรอคอยให้ถูกกฎหมายอยู่เห็นไหมอ่ะ จูบได้ไหมจูบหน้าดุดปากไอ้หล่อจัดมันนัดเทพไปแต่ไกลแรกเยอะยังไง จะไม่ดี น่าเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดเลยบ่งบอกว่า คนนั้นกำลัง จะล้างยุคนบีโลดลบมาอีกทีนึงซึ่งคนคอมเมนต์เคียงทางตายนะ มึงปลดหมวกแล้วก็ไปอยู่ศาสนาเลยไปอย่ามาถ่ายคลิปแบบนี้ขายศาสนาให้มามันมีหลายคนเลยเขียนว่าอีกคนนะว่าโอ้ดีสิอย่างนี้ก็ดีแล้วถ้าหากว่ามีสมรส เท่าเทียมกัน เพราะว่ามีใบสมรสดีดีเหมือนกันไอ้มันโบแต่เห็นพอใจนะคือไอ้โบพวกเดียวเพแหละโบไม่ไปเดียวเพโบพวกเดียวโบกระเทย ใช่ไหมอ่ะซึ่งไอ้คนเดียวไม่เห็นด้วยคนเดียวก็มีอีมานเลยไอ้โบแต่มีอีเมลนะก็โบพวกเดียวเพ ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละบ่งว่าเพื่อบ่งว่าต่อไปนี่ น่ะพอตัวกฎหมายนะที่นี่เลยย่ำเลยนะครับเดินควงกันชายต่อชาย นะครับ เนี่ยอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยการที่เรารู้คนในบ้านเป็นแบบไหนนะ สำคัญมากเราต้องห้ามเราต้องแรงแม้แต่นั้นแหละตัวของเรานั้นต้องโยงไงไอ้นู้นไม่ต้องแรงตึงไหนนั่นนั่นน่ะหรอกชัดๆตึงเรานั้นผ่อนแล้วทำมายังแข้งโอ้ป้านะออกดาว่าแข้งเลยแต่มารัวลูกทางบ้านนี่มารู้ไปไข้ตัวอยู่มารัวออกดาว่าสิ่งเดียวมายังเอาติดตัวเองนะครับไปเซ่เดือนเซ่ซิบIPP นะครับนู่นต่างประเทศนะครับแต่รับมาแล้วกลับมาแล้วลูกของตัวเองนะไม่สนใจเลยเป็นเรื่องแบบนี้อยู่หาเนี่ยจะไม่ดีต่อให้อิบาดัตแข่งกันนั้นในก็ตามในเมื่อลูกเขาเราอยู่ในท่าทางแบบนี้อยู่ในลักษณะแบบนี้นั้นในประตูสวรรค์นั้นอัลลอฮ์มีข่าวหรอก ประตูสวรรค์มีข่าวซึ่งว่าผ่านมาสะพานซีรอดผ่านมาตาฉังสร้างสะพานซีรอดไปถึงนาสวนสวรรค์ นะครับนบีว่ามีไรเชื้อติดอยู่นั่น เชื้อติดตั้งไว้ ไปถึงนาสวรรค์มา สวรรค์เอาไม่เอาไม่รับไม่รับนี่เชื้อมึงใช่ไหมอ่ะ โอ้เชื้อกูนี่ใช่อ่ะมึงเป็นคนเดยุส นะครับใส่ยาโอ้บ่พุ่งออกดาว่าแข้งบ่ออกสี่เดือนไปมายังที่นู่นนี่ตาอยู่ไม่เคยคาดกูอ่านไม่อ่านเก่งนะครับไม่เคยได้อยู่บ้านไปมายังแข้งโอ้เตมาเล่แต่ว่าเป็นคนดายุสอ๋อไม่ได้สาวัตนะไม่ใช่ข้าวเนี่ยนบีบอกแล้วว่า ในสาวัตจะเขียนตังว่าไม่ต้องข้าวเลยไปหยิกออกไปเลย ไม่ต้องข้าวคนแบบนี้หยิกออกไป เห็นไหมอ่ะเนี่ยบ่งบอกว่าอิบาดะห์เก่งขนาดนั้นก็ตามคนในครอบครัวเราต้องดูแลกันไม่ใช่ปล่อยป้าละเลยไปเอาแต่ตัวเองสิ่งเดียวมันไม่ได้ อย่าเอาตัวเองสิ่งเดียวต้องดูแลคนในบ้านด้วย ไอ้อ่ะเอ๊ะไปมายังเคยไปสุเราดูสุเรานี่อุ้มร้อนนะไปทำไม่รู้กี่สิบที่แต่ไปไล่ชื่อเขาเราติดเยอะเลยพอได้ใช่อะไร มาจากโลกของเราเองเราไม่ดูลี่เหลืองเราไม่สนใจไงนะครับต้องตรวจสอบไงเดี๋ยวนี้ง่ายนิดเดียวเครื่องไม้ที่ตรวจสอบว่าโลกของเราคนไปในนั้นไปเล่ในตัวซับของมัน ไปเล่เลย ถ้าลูกสาวของเราเนี่ยแต่ก็เคยเห็นเลยชัดเจนเลยมันจากท้ายรูปนะครับ หรือว่ามันไปโอ้เดี๋ยวนี้คนเวลาที่ทำอะไรนะมันต้องเปิดยักษ์ที่เปิดตัวล่ะ ยักษ์ที่เปิดตัวให้เขาเห็นล่ะ แต่สมมติถ้าคนยิ่งกับคนยิ่งคือความละอายมันน้อยว่าคนชายนะไม่มีความละอายเลยมันต้องการที่ทำอะไรนะ มันจะเปิดตัวให้ทันทีสู้ว่ามันชอบใครสักคนนั้นหลงเลยนะ เปิดตัวเลยนะครับอันนี้พวกเด็กกูนะครับถ่ายรูปจูบกันกอดกันมานี่นั่นเลยมันกำลังเข้าใกล้ซีหน้าเลยนั่น ใช่ไหมอ่ะนบีบอกแหละตัวเตะซ่องคือชัยตอนอย่าคิดเราอยู่ซ่องคนข้างหน้า นะอย่าคิดเราอยู่กับคนยิ่งคนชายนะซ่องคนเรานั่นยังตัวเตะซ้ำอยู่กำลังอยู่อ่อนอยู่นั่น กำลังอยู่แรงอยู่ตอนอยู่นั่น นะครับ จับมือเลยสักอิดสักอิดจับมือนะจับมืออิดเดียวหรอกมันสุบสิบอยู่เห็นไหมอ่ะซึ่งมันก็ไปข้างผู้หญิงผู้หญิงมันอารมณ์บรอกแล้วอายผู้หญิงนั่นคือความอายมันหน่อยซึ่งผู้ชายนี่อารมณ์มันแรงนะครับจับมือสักอิดละละจับมือหรอกจับมือปั๊บพอหลังจากนั้นละจูบมือไอ้แค่นั้นหรอกนะครับพอนั้นนะสักพักอยู่นะอะไรทอดสักอิดทอดสักอิด ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ได้ไหมอ่ะ มันมาที่คันเลยแหละนะครับจูบหน้าก่อนค่ะหนึ่งมันได้ตั้งอารมณ์เลยไปอารมณ์มาเลยหลักกำลังที่ช่วยเลย อะไรอ่ะมันอยู่ไม่ติดแล้วแหละที่นี่อับดุลลอฮ์เนาะมันอยู่ไม่ติดแล้วนะครับขึ้นไปบนขวนที่พรสะพานของใครนั้นจะมีเป็นข้อบนขวนนั่นแหละเดี๋ยวก็ถ่ายรูปมาไม่บนนั้นก็ไม่มีใครเห็นไม่ใส่ป่ายางบายๆเลยนะครับ เป็นไงอ่ะหานั่นแหละมันมาที่คันไงไอ้นุกก็เชียร์เลยเชียร์ไหมอ่ะอู้ มันได้ถ้าว่ามีอารมณ์ซะห้อมจังนะครับ เรามึงถ้าว่าคิดสักทีแล้วนะครับ เราคิดสักทีดีอะไร ต้องอ่างกับสักที มาเลยที่คันได้ไหมอ่ะที่มันลากไปเลยมันไปหาอารมณ์ผู้หญิงคนนะอารมณ์ผู้ชายที่นี่มาที่นี่ส่วนสุดท้ายสิ่งที่ตามมาก็คือซีนา นั่นแหละพออะไรอ่ะมาจากการที่ว่าเราไม่ได้ดูแลไงถึงเราที่จำไม่ดีเรามีน้องสาวเราแหละท่าทางนี้เอ้ยมันอ้อรอจังนี่มันน่ากลัวดินะครับฟันผือก็ได้ต้องส่ง นะครับไปเรียนศาสนาหรือก็ว่าไปตักเตือนและให้ฟังไม่เช่นนั้นแล้วเราเป็นคนนึงนั้นต้องโยงกันไงอันเนี้ยนี่ก็จะดายุสไม่ได้คาสวรรค์เลยนะอัลลอฮฺตะอาลาโกนัดนะนั่นคือนบีว่าสวรรค์ไม่ได้กินไงนะ Dan lagi sabda Rasulullah wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu. Allah Rabbi zidna ilman nafi'a istajib. Subhanakallah hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alimu sirri wa akhfa mustajib da'awati rabbi farhamna jami'a bi jami'i salihati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad rabbi salli alaihi wasallim.